ความคืบหน้ากรณีที่รถบรรทุกพ่วงชนช้างป่าดงใหญ่ขณะที่เดินข้ามถนนบนทางหลวงหมายเลข สามสี่แปด ถนนสายบุรีรัมย์ตาพระยาบริเวณบ้านคลองหินตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ ล่าสุดก็พบว่าช้างนั้นยืนแช่น้ำอยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำระหอกเกต ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร โดยเจ้าหน้าที่เฝ้าสังเกตอาการค่ะ ก็พบว่าน่าจะเจ็บระบมที่บริเวณขาหลังด้านซ้าย แต่ไม่น่าจะมีบาดแผลหรือว่าขาหัก เพราะว่าไม่พบรอยเลือด และไม่มีร่องรอยการเดินลากขานะคะ แต่ยังคงต้องเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิด หากพบว่าช้างมีอาการหนักก็จะประสานสัตวแพทย์เข้าทำการรักษาตามขั้นตอน เมื่อรู้ข่าวค่ะ ชาวบ้านต่างก็มายืนดูค่ะ ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องนำกรวยมากั้น แล้วก็ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือน ห้ามเข้าใกล้บริเวณที่ช้างป่าตัวดังกล่าวอยู่ เพราะช้างอาจจะตกใจหรือหงุดหงิดได้ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายกับชาวบ้าน หรือช้างก็อาจจะหนีเข้าป่า ซึ่งหากยังอยู่ในสภาพบาดเจ็บ ก็อาจจะทำให้ยากต่อการติดตามและรักษาค่ะ ส่วนสาเหตุที่ช้างป่าเดินข้ามไปมาถนนสายดังกล่าวก็เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางหากินของช้าง ซึ่งจะเดินข้ามฝั่งไปมาหากินในพื้นที่ป่าทั้งสองฝั่งเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ